สวัสดีค่ะทุกๆคน ป้าโอ๊ตนะคะโอ๊ตอยู่ที่อเมริกานะคะโอ๊ตไม่เคยแนะนำตัวเองเลยในวิดีโออื่นๆนะ บางคนเข้ามาก็รู้จัก บางคนเข้ามา เอ๊ะ ป้าคนนี้เป็นใครอะ ป้าก็อยู่อเมริกา ป้าก็มีสามีฝรั่งนี่แหละ แล้วป้ามาพูดคุยหลายๆวิดีโอเกี่ยวกับทำยังไงจะได้สามีฝรั่งดีๆสักคนหนึ่ง ทำไมคนไม่ค่อยดูวะ <laughs> ป้าคงพูดแล้วไม่ตรงใจหลายๆคนไง ก็เลยไม่เข้าดูนะคะ เนื่องจากว่าป้าเนี่ยเป็นคนที่มีการศึกษาดีดีในระดับเบื้องต้นไง เพราะสมัยนี้เนี่ยใครๆเขาก็ต้องจบปริญญาโทปริญญาเอก ป้าแค่ปริญญาตรีธรรมดา แต่ขอโทษ <laughs> มีคนที่มาบอกว่า ป้า หนูจบน้อยกว่าป้าอีก จบปวช จบปวส จบม.3 จบม.6 อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ป้าอยู่ตั้งกรุงเทพนะ หนูอ่ะอยู่บ้านนอก อยู่ในหมู่บ้าน ภาษาอังกฤษป้าก็เก่งๆอ่ะ แล้วหนูอ่ะพูดไม่ได้เลย <laughs> อย่างนี้นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ นี่คือจุดประสงค์ว่าทำไมนะคะป้าโอ๊ตถึงทำช่องนี้ขึ้นมา นานแล้วอ่ะป้าโอ๊ตอ่ะทำ2 ปี แล้วป้าก็ปิด เพราะอะไรรู้ไหมป้าไม่ชอบคำว่าเมียฝรั่งป้าไม่ชอบคำว่าหาผัว <laughs> แล้วป้าก็ตัดสินใจเปิดขึ้นมาอีก เพราะว่าป้าโอ๊ตตั้งใจที่จะพูดให้คุณที่บอกว่าหนูอยู่บ้านนอกนี่แหละ หนูไม่ได้เรียนเยอะ หลายๆคนที่หนูอยู่บ้านนอกแล้วหนูจบปริญญาตรีก็มีเยอะนะ ที่ป้าไปเจอมาน่ะ แต่หนูคิดได้น้อย หนูคิดไม่ถึงในสิ่งที่ป้าคิดได้ และคนอื่นๆที่เขาคิดได้ แล้วเขาก็แนะนำหนูถึงได้เข้ามาปรึกษาเขาเหล่านั้นไง ความต่างของคนอื่นๆกับป้าที่ไปเห็นมาคือ ป้าเว้าอีสานบ่ได้เด้อ <laughs> หนูๆที่อยู่บ้านนอกอยู่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่ ก็อาจจะมองว่าป้าไม่เหมือนพวกหนูไง นั่นก็ไม่เป็นไรนะคะ ป้าก็ยังคงทำต่อไปนะคะ ป้ายังมีความมั่นใจและมีความตั้งใจที่จะพูดให้หนูๆทุกคน คุณๆทุกคน พี่ๆด้วยอายุแบบ 50 กว่า 60 พะโบท50 นะ คนที่เป็นอายุมากกว่าเนี่ยเข้ามาปรึกษา บางคนก็ไม่ชอบแนว พูดไม่เข้าหูเขา เขาก็เลิกติดตาม <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เพราะก็ยังคงเป็นของโบทแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลย สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องทำให้ได้ในการใช้ ให้มีผู้ชายเข้ามาหาเราเนี่ย คือคุณต้องสื่อสารภาษากลางของโลกให้ได้ก่อน <laughs> ณ ตอนนี้ภาษากลางของโลกคือภาษาอังกฤษไง ถ้าคุณสื่อสารไม่ได้อะคุณจะได้ไหมล่ะ ผู้ชายที่เขาไม่ได้พูดภาษาไทยเนี่ย เมื่อคุณสื่อสารภาษากลางของโลกได้แล้ว ภาษาอังกฤษได้แล้ว คุณก็ต้องสื่อสารให้ได้ในระดับที่คุณคุยกับเขารู้เรื่อง รู้เรื่องในสิ่งที่คุณต้องการอะไรจากเขา เขาคุยกับคุณมา คุณเข้าใจเขาไหมว่าเขาจะให้สิ่งนั้นที่คุณต้องการได้ไหม หรือเขาต่อรองอะไรกับคุณ แล้วคุณจะต่อรองอะไรกับเขา ถ้าคุณคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ยังไงก็ไม่ได้นะ สิ่งที่เห็นบ่อยๆคือ สาวๆของเราเนี่ย ใจดี ใจอ่อน ใจเอ็นเอียง ง่าย <laughs> ผู้ชายหวานมาทำดีด้วย นิดเดียวอ่ะ ก็โมเมอุบอิบแล้ว เขารักฉันแล้ว เขาชอบฉันแล้ว เอ๊ะ ฉันเป็นแฟนเขาแล้วหรือเปล่า <laughs> อย่า อย่า ทุกคนนะคะ ที่แค่คุย ยังไม่เจอตัวกันนะ อย่าพึ่ง เอาตัวเอง เอาใจตัวเองไปให้เขา อย่าพึ่งถอดใจนะ ถ้าเป็นกระสือต้องถอดหัว เราไม่ถอดหัวนะ เราถอดใจอย่าพึ่งนะคะ แม้กระทั่งว่าเจอตัวกันแล้ว ก็บอกไม่ได้นะว่าคนไหนใช่หรือไม่ใช่ คุณต้องพิจารณาดีๆ คุณต้องดูการกระทำมากกว่าคำพูด แต่ใช้ไม่ได้กับทุกคนเหมือนกัน คุณต้องรู้จักที่จะชั่ง รู้จักตาชั่งไหม ตาชั่งที่มันมีสองข้าง แล้วก็ใส่ชั่ง ปนนึกถึงตาชั่งร้านทอง <laughs> คุณต้องชั่งว่าความจริงกับความไม่จริง คุณต้องชั่งให้ได้นะ คุณดูเขา คุณต้องสัมผัสให้ได้ว่าเขาจริงหรือไม่จริง ตรงนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณและเซนส์ ไปฟังมาอีก ผู้หญิงหลายคนไม่มีเซนส์จ้ะ ไม่มีเซนส์ ไม่เป็นไร โป๊ดอะเรียนรู้คนมาระยะหนึ่ง โป๊ดอะเข้าใจ เมื่อก่อนเนี้ย โป๊ดก็ว่าหลายๆคนเหมือนกันว่า ทำไมวะ เรื่องเท่านี้คิดไม่ได้วะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย วันนั้น ยกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วกัน โป๊ดไปทำงานที่โรงงาน ตอนนั้นโป๊ดมีวุฒิปวช โป๊ดกำลังเรียนปริญญาตรีอยู่ ยังเรียนไม่จบ ก็หางานพาร์ทไทม์ทำพิเศษ ในโรงงานเนี่ย มีคนทำงานที่หลายระดับความรู้หลายระดับการศึกษา ระดับการศึกษาปริญญาตรีเป็นระดับที่สูงสุดในโรงงาน คนที่เขาจบสูงกว่าปริญญาตรีเขาก็ไม่ทำแล้ว เป็นพนักงานในโรงงานเลย เข้ากะ โป๊ดไปทำงานกับเขานะ โป๊ดทำตรงไหน ทำให้สายงานเขาช้าตรงนั้นเลย เพราะโป๊ดไม่มีทักษะในการใช้แรงงาน <laughs> โป๊ดใช้ความคิด ถนัดใช้ความคิดนะ ก็มีน้องๆที่ มาจากต่างจังหวัดน้องๆแบบบ้านนอกเลย พูดภาษากลางยังไม่ชัดเลยอะน้องก็มาคุยกับโบ๊ทว่าเออเจ๊หนูชอบเจ๊เนอะเวลาในเจ๊คิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเออเจ๊ไม่ได้ดูถูกอะสิ่งที่เจ๊ทำได้อะพวกหนูทำไม่ได้ แต่สิ่งที่พวกหนูทำได้อะ <laughs> เจ๊ก็ทำไม่ได้นะให้เจ๊ไปจับจอบจับเสียมขุดดินเงี้ยทำได้ไหมทำได้สนุกสนาน แต่ทำไปเรื่อยๆ เป็นงานเป็นอาชีพอะเจ๊ไม่ไหว เจ๊เจ็บมือ เจ๊มือพองเจ๊ก็แย่แล้วอย่างเงี้ยนะคะโบ๊ทเข้าใจคนที่ไม่รู้คือไม่รู้ คนที่เขาไม่มีเซนส์น่ะโบ๊ทคิดว่าเขามีเซนส์แหละ ทุกคนมีเซนส์หมด แต่ความเข้าใจของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่โบ๊ทเข้าใจว่าทำไมผู้หญิงไทยที่หาสามีฝรั่งไม่ค่อยอยากจะฟังโบ๊ทเพราะว่าโบ๊ทอะพูดเป็นเหมือนสอนโบ๊ทไม่ได้เป็นเชิงสอนนะโบ๊ทพูดให้คุณคิดคุณจะได้พิจารณาไตร่ตรองแล้วก็ไม่เป็นเหยื่อไม่ถูกหลอกเพราะชอบหลงกันเหลือเกิน ผู้ชายฝรั่งบางคนน่ะโบ๊ทมองแล้วอะไม่เห็นจะดูดีเลยอะเรายังไม่พูดว่าหล่อหรือขี้เหร่นะเอาว่าดูไม่ดีแล้วกัน แต่ทำไม ผู้หญิงถึงไปหลงไงคารมดีมั้ง หรือเขามีตังไงเขาซื้อของให้เขาส่งของมาให้เขาให้นั่นนี่เขาดูแลอย่างดีอะไรก็ว่าไป เราก็โอนเอียงเพราะเราประสบการณ์น้อยไงเราอยู่แต่ต่างจังหวัด เราอยู่แต่ท้องไร่ท้องนา <laughs> อยู่กับวัวกับควายอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ไงโบ๊ทก็มาพูดให้คุณรู้ไง แต่คุณคิดไม่ได้ คิดไม่ทัน เพราะคุณอาจจะมัวไปคิดว่า ก็โบ๊ทอะเรียนมาสูงกว่าหนู โบ๊ทมีชีวิตที่ดีกว่าหนู โบ๊ทก็มีสิทธิ์ที่เลือกผู้ชายดีๆสิ ไม่จริงค่ะ ไม่จริง คุณก็มีสิทธิ์เลือกผู้ชายดีๆนะคะ เพียงแต่คุณต้องพัฒนาตัวเอง คุณต้องพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้ต่อรองกับผู้ชายได้ คุณต้องปรับปรุงตัวเอง คุณต้องพัฒนามุมมองตัวเองโบ๊ทไม่พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกแล้วกัน รูปลักษณ์ภายนอกอะปรับกันได้หลายๆคนอะเขาปรับรูปลักษณ์ภายนอกจนดูดีเลยอะแต่ความคิดของเขาอะก็ไม่โอเคสำหรับส่วนรวมหลายๆอย่างนะ คุณก็ไปดูไปหาฟังกันเอาเองแล้วกัน ใครที่เคยรู้เคยเห็นเคยฟังมา คุณก็พอจะเข้าใจนะว่าวนหมายถึงอะไร แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ สิ่งที่ทุกๆคนนะคะ ต้องทำก่อน อันนี้ต้องทำเลยนะ ขีดเส้นใต้ไฮไลท์ไว้เลย <laughs> ต้องทำ คือทักษะภาษาอังกฤษนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้คุยกับเขาได้แล้วต่อรองเขาได้ไง ฉันอยากได้แบบนี้ เธอให้ฉันได้ไหมล่ะ ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะ แล้วเมื่อเราพูดคุยกับเขารู้เรื่องแล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่เขาพูดมาแล้วเราไม่มั่นใจ ถามเลยค่ะ พอถามไปเราก็ต้องชั่งน้ำหนักใส่ตาชั่งใช่ไหม แต่คำตอบของเขา สังเกตจากการกระทำของเขา เมื่อมีโอกาสได้เจอกัน จับต้องได้ตัวเป็นๆนี่แหละ ว่าการกระทำของเขากับสิ่งที่เขาเคยพูดกับเราอ่ะ มันไปในทิศทางเดียวกันไหม หรือมันสวนทางกัน ใครที่ยังไม่เคยเจอตัวกัน เขาส่งของมาให้ เขาพูดคำหวาน เขาบอกรักพร่ำพรรณนา 3 มื้อเลยอะ 5 มื้อ <laughs> ก็ได้นะ คุณก็ฟังแล้วก็รู้สึกดียิ้มไว้ แต่คุณยังไม่ต้องถอดใจให้เขานะ <laughs> ยังไม่ต้องถอดหัว <laughs> ยังไม่ต้องถอดใจให้เขา เก็บเอาไว้ก่อนจนกว่าที่คุณจะเจอจริงๆ ไม่ว่าคุณจะคุยกับเขานานแค่ไหน ป้าโอ๊ตเคยพูดไว้แล้วว่าระยะเวลาแค่ไหนที่เราควรจะพิจารณาและตั้งเป้าเอาไว้ ตัวป้าโอ๊ตเองอะปีหนึ่งเนี่ยนานมากเลยนะ ถ้าปีหนึ่งยังไม่เจอกันนี่ป้าโอ๊ตไม่รอแล้วนะ ป้าโอ๊ตไปต่อแล้ว 3 ปีบางคนคุยกัน 3 ปี 5 ปียังไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยคุณ แล้วคุณจะโหนต่องแต่ง <laughs> รอเขาอีกแค่ไหนอะหรือเจอกันแล้วอย่างมีน้องคนหนึ่งโอ๊ตเคยทำวิดีโอเล่าไว้แล้วแหละ ถ้าคุณฟังแล้วก็ขอบคุณที่คุณฟังแล้วคิดอะไรได้บ้างหรือเปล่าอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะ แต่ถ้าคุณยังไม่ฟังก็ไปหาฟังนะคะ น้องคุยกับผู้ชาย 3 ปี 5 ปี เขามาหาน้องที่ประเทศไทยหลายครั้งมาก แต่น้องไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไงกับอนาคต รู้แต่ว่าเขาอะรู้สึกดีชอบเรา เราก็ชอบเขา ไม่ได้คุยด้วยซ้ำว่าที่เราเป็นกันอยู่เนี่ยคืออะไรเหมือนกับดาราไง เราเป็นแฟนกันไหม <laughs> บางคนก็ไม่พูด เราไม่พูดตรงนั้น เราที่เราอยู่กันก็ดีอยู่แล้ว <laughs> อย่างเงี้ย แต่สำหรับบางคนไม่ได้ อย่างโอ๊ตเงี้ยไม่ได้นะ โอ๊ตต้องชัดเจนนะ เพราะไม่งั้นน่ะ จะให้มโนไปทางไหน พอเรามโนไปว่าใช่ ปรากฏว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะ ไม่ได้มโนเหมือนเราไง อีกฝ่ายนึงไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้นะคะ เราต้องชัดเจน คุย ถาม ให้สรุปไปเลยว่าตกลงจะยังไง น้องคนนั้นที่โบ๊ทแนะนำเขาไปคือ 5 ปีและ 3 ปี 5 ปี ไม่รู้จำไม่ได้แน่ว่าปีกี่เท่าไหร่ เขาก็มาหาบ่อยมากอ่ะ น้องก็ป้าตกลงเขาจะยังไงกับหนู หนูไม่รู้เลยเนี่ย ป้าก็บอก แล้วไปถามเขาหรือยังว่าเขาคิดยังไง เขาวางแผนอนาคตยังไง เขาคิดว่าจะต้องแต่งงานกันไหม หรือไม่ต้องแต่งก็ได้ เขามาอยู่ที่เมืองไทยไหมล่ะ แต่ถ้าเขาไม่อยู่เมืองไทยเขาจะพาเราไปอยู่ต่างประเทศไหม มันก็ต้องมีการแต่งงานกันไหม ไปถามซะ แล้วให้เตรียมใจไว้ด้วยว่า ถ้าผู้ชายไม่ได้คิดเหมือนกับที่น้องคิด เลิกกันแน่นอน ฟันธง <laughs> สรุปคือน้องกลับมา ป้าจบแล้วนะ หนูไปถามแล้ว เขาเป็นเหมือนป้าบอกเป๊ะเลย เขาบอกหนูว่าเขาไม่เคยคิดที่จะมีครอบครัว ที่จะแต่งงาน ที่จะพาหนูไปอยู่กับเขาเลย แม้แต่สักนิดไม่มีอยู่ในความคิดเขาเลย เขาแค่มีความรู้สึก มีความสุข สบายที่ได้คุยกับหนู ที่ได้มาหาหนู เท่านั้น ตรงนี้ก็เข้าข่าย Holiday Girlfriend ไหมจ๊ะ <laughs> นะ ขอให้ทุกคนค่อยๆพิจารณาไตร่ตรองนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจกับคนที่ยังเป็นแค่ลม นี่คำคม เป็นแค่ลมนะคะ ยังสัมผัสไม่ได้เหมือนก้อนหิน ยังไงล่ะ <laughs> พูดเองชอบคำพูดของตัวเองนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไร หรืออยากปรึกษาอะไรไม่ต้องปัญหาก็ได้ คือคิดไม่ออกไม่แน่ใจ ถามได้นะคะ ปรึกษาถามได้ทุกเรื่อง ถ้าตอบได้จะตอบให้ ตอบไม่ได้ก็ไม่มีคำตอบนะจ๊ะ ใครสนใจอยากจะเรียนภาษาอังกฤษสอบถามได้นะคะ เรียนคิดเป็นรายเดือนนะคะ ใครอยากที่ใช้บริการโบเนี่ยเขียนโปรไฟล์เว็บหาคู่ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ได้นะคะ จ่ายได้ทุกคนแน่นอนนะคะ ถ้าคุณไม่จ่ายโบทก็ไม่ทำโบทไม่ทำฟรีแล้วนะจ๊ะ เคยถูกเอารัดเอาเปรียบจากการทำฟรีนี่แหละ <laughs> ก็เลยไม่เอาแล้วเหนื่อยนะคะ คุณสามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มไลน์แล้วก็บอก อยากให้ป้าโอ๊ตเนี่ย เขียนเว็บโปรไฟล์หาคู่ให้ใช้บริการป้าโอ๊ตนะคะ แล้วป้าจะบอกเลขที่บัญชีของพ่อหรือของแม่ที่ไทย ให้คุณโอนมาพอคุณโอนมาแล้วเนี่ย ป้าโอ๊ตจะ จัดการให้นะคะ คุยกันเท่าไหร่ขอคุยรายบุคคลส่วนเงินที่เข้ามาแล้วนะคะ ไม่มีการโอนคืนนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนใจ ไม่ทำแล้วโบทโอนคืนให้คุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าเงินเข้าที่บัญชีพ่อแม่ที่ไทยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังขอให้โชคดี บาย สวัสดีค่ะ